คนไทย
หลายคนหลายคนหลายคน
คนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่เก้า ค่ะ ก็ทุกๆปีก็จะพาพี่พี่ๆน้องๆเพื่อนๆลูกๆหลานๆมา แล้วก็มาถวายเทียนกันอย่างเงี้ย ด้วยความรู้สึกว่าได้ทำบุญแล้วก็คนไทยทำบุญแล้วก็จะต้องดีดีขึ้นแน่นอน แล้วก็ ชีวิตที่ผ่านมาทำบุญไม่เคยขาด ก็พี่ๆน้องๆทุกๆคนก็ชีวิตก็ดีขึ้นตลอด ไม่มีใครตกต่ำไม่มีใครเดือดร้อน
ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้อยากให้เชิญชวนคนไทยเข้าวัดทำบุญ
อยากเชิญชวนให้คนไทยเข้าวัดทำบุญเนื่องจากว่าการถวายเทียนเข้าพรรษาเนี่ยมันเป็นประเพณีของคนไทยมาตั้งแต่โบราณโบราณ แล้วเราเนี่ยเป็นชาวพุทธ เพราะฉะนั้นทาง ทางทางการปฏิบัติที่ดีของชาวพุทธเนี่ยควรที่จะปีหนึ่งเนี่ยมันมี สามร้อยหกสิบห้า วัน แค่ หนึ่งวันของ สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยมาถวายเทียนกัน เพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนาให้อยู่กับเราไปได้ตลอด
อืม งาม
<laughs>